นางจุฑามาศ คำสุนทร เกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2520 อายุ 47 ปี สถานภาพสมรส มีบุตรหนึ่งคน วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาพืชศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีการเกษตร จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2557 รวมอายุราชการ 9 ปี 6 เดือน โดยได้บรรจุครั้งแรกที่สำนักงานเกษตรอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร และได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจสร้างผลงาน มีความเพียรพยายาม และทำงานในชุมชนให้มีประสิทธิภาพ จนในปี พ.ศ. 2560 ได้ส่งผลงานประกวดประเภท นักส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลดีเด่น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในปี พ.ศ. 2562 ได้รับคัดเลือกให้ส่งผลงานระดับประเทศ จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 4 จังหวัดขอนแก่น มีแนวคิดอยากเปลี่ยนลักษณะการทำงาน เพื่อที่จะได้เรียนรู้งานใหม่ๆ อยากศึกษางานและเรียนรู้งานในระดับจังหวัด จึงได้ย้ายเข้ามาทำงานในสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และมีส่วนในการขับเคลื่อนงานในระดับจังหวัดอย่างจริงจัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร และได้พัฒนางานที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง จนสามารถรวบรวมผลงานเด่นได้ 3 งานดังนี้ 1. ส่งเสริมให้เกษตรกรพัฒนากระบวนการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์แบบกลุ่ม ให้ผ่านการรับรองมาตรฐาน Organic Thailand ระหว่างปี 2563 ถึง 2566 จำนวน 935 ราย พื้นที่ 6,323 ไร่ ได้มีการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร ทำให้เกษตรกรยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น อีกทั้งยังทำให้เกษตรกรนำความรู้พื้นฐานของการทำเกษตรอินทรีย์ไปพัฒนาตนเอง เพื่อสู่มาตรฐานที่สูงขึ้นต่อไป ผลงานที่ 2 ส่งเสริมการผลิตมันสำปะหลังอินทรีย์แบบกลุ่ม ได้ผ่านการรับรอง Organic Thailand ระหว่างปี พ.ศ. 2563 ถึง 66 จำนวน 120 ราย พื้นที่ 515 ไร่ สามารถเป็นต้นแบบมันสำปะหลังอินทรีย์ของจังหวัดยโสธร โดยได้มีการบูรณาการกับหน่วยงานภาคเอกชนได้แก่ บริษัทอุบลไบโอเอทานอลในการขับเคลื่อนงาน ผลงานที่ 3 ส่งเสริมการผลิตสมุนไพรอินทรีย์ เกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์จำนวน 40 ราย พื้นที่ 29.5 ไร่ ได้มีการบูรณาการกับโรงพยาบาลกุดชุม และบริษัทยโสธรออร์แกนิก สปก.และกรมวิชาการเกษตร ทำให้จังหวัดยโสธรได้มีแหล่งรวบรวมพันธุ์สมุนไพรพันธุ์ดี เป็นแหล่งเรียนรู้ให้จังหวัดยโสธรและจังหวัดใกล้เคียงต่อไป มีแนวคิดในการขับเคลื่อนงานดังนี้ 1. วางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ 2. พัฒนาตนเอง โดยหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ 3. พัฒนาเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอเพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงาน 4. ประสานงานและเชื่อมสัมพันธไมตรีกับหน่วยงานภาคี 5. เชื่อมโยงการตลาด ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และ 6. ประสานงานอำเภอ สนับสนุนเกษตรกร ส่งผลผลิตเข้าประกวด เพื่อสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดยโสธรเป็นที่ประจักษ์ต่อไป